ที่จังหวัดชัยภูมินักรบชุดสีน้ำเงินซ่อมบ้านเรือนราษฎรพังจากพายุฤดูร้อนถล่ม ทหารนักรบชุดสีน้ำเงินจากหน่วยงานพัฒนาการเคลื่อนที่ 55 อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิกว่า 20 นายช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ถูกพายุฤดูร้อนลูกเห็บตกกว่า 10 หลังคาเรือน สร้างความดีใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากที่ไม่ต้องเสียค่าแรงในการซ่อมแซมบ้านเรือน กำลังพลของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 55 อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยกว่า 20 นาย ได้ร่วมกับทหารศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการช่วยรบที่ 2 นครราชสีมา และมีทางด้านนายวรสิทธิ์พุทธจีบนายอำเภอจัตุรัสและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลหนองบัวโคกอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิได้ร่วมกับสมาชิกจิตอาสาพระราชทาน 904 และชุดบรรเทาสาธารณภัยจำนวนหนึ่งออกให้ความช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนที่ประสบภัยจากพายุฤดูร้อนถล่มทั้งฝนทั้งลูกเห็บพัดบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเมื่อช่วงเย็นวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาในพื้นที่โดยมีหมู่ที่ 4 จำนวน 110 หลังคาเรือนได้แก่บ้านหนองลุมพุก 14 หลังคาเรือน บ้านโศกกรวด 40 หลังคาเรือน บ้านหนองศึก 50 หลังคาเรือน และบ้านหนองตะครอง 4 หลังคาเรือน มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 840 คน ไม่มีเครื่องนุ่งห่มเครื่องใช้ภายในบ้านเสียหายทั้งหมด แรงลมพัดสังกะสีเปิดออกปลิวหายไปและมีบ้านเรือนเสียหายทั้งหลัง โดยพายุฤดูร้อนถล่มในครั้งนี้จำนวน 3 หลังคาเรือน ซึ่งในโอกาสนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 55 และสภากาชาดจังหวัดชัยภูมิได้มอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่เดือดร้อนจากพายุฤดูร้อนบ้านพังเสียหายจำนวน 110 ถุง
ขอขอบพระคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอขอบพระคุณ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและผู้บังคับหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 55 ที่ได้จัดกำลังพล ชุดช่างออกมาซ่อมแซมบ้านเรือนให้ราษฎรและชาวบ้านที่ถูกพายุฤดูร้อนพัด โดยเฉพาะ ชาวบ้านหมู่ที่ 2 บ้านหนองลำพุก หมู่ที่ 7 บ้านโศกรวก หมู่ที่ 8 บ้านหนองซึก หมู่ที่ 9 บ้านหนองตะคลอง ตำบลหนองมะโคก อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ดิฉันก็ขอขอบพระคุณแทนชาวบ้านทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อน ได้กำลังใจจากท่านได้มาช่วยซ่อมแซมดูแลในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ ต่างๆ ตั้งแต่อบต.อำเภอ แล้วก็จังหวัดที่ได้มาดูแลเป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากค่ะ
ทีมข่าวเฉพาะกิจจังหวัดชัยภูมิถ่ายภาพนที นิลกลัดข่าว PR ชัยภูมินิวรายงาน